ในบางคืน โลกดูจะเงียบกว่าปกติ แต่ความเงียบนั้น บางทีมันไม่ใช่ความสงบ มันคือเสียงของบางสิ่ง ที่กำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหล ผู้คนในหมู่บ้านนี้ เชื่อในสิ่งที่สายตามองไม่เห็น พวกเขาผูกผ้า ปักสาร และกระซิบขอขมา กับสิ่งที่ไม่มีชื่อ แต่ทุกคนรู้ว่ามีอยู่จริง ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า เมื่อเสาผ้าสั่นเอง ทั้งที่ไม่มีลม คือสัญญาณว่าเขาตื่นขึ้นแล้ว ไม่มีใครเคยเห็นเขาชัดๆ แต่หลายคนไม่เคยลืมเสียงกรีดร้องในคืนฝนตก หรือเงาสูงเท่าต้นตาลที่ลับหายไปหลังเรือนนา